เนี่ยโซเชียลมีเดียมีเยอะมากนะครับ ก็เราทำช่องเฉพาะทางก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลมีเดียนะครับ ว่าตอนนี้มีอัปเดตอะไรยังไงนะครับ ซึ่งผมใช้อยู่นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตว่าตอนนี้ YouTube มีอะไรยังไงนะครับ มีอัปเดตอะไรบ้างเนี่ยนะครับนี่เนี่ยช่องนี้เนี่ยเขาชื่อว่าช่อง Decoding วาย ที หรือว่า YouTube นั่นเองนะครับ ก็จะโฟกัสไปเลยในเรื่องของ YouTube นะครับ นี่ครับเขาก็จะบอกว่าวิธีการทำช่อง YouTube ยังไงให้ปังนะครับ แต่ข้อเสียของการที่เราเจาะไปที่ YouTube อย่างเดียวเนี่ย เดี๋ยวมันหมดมุกครับ มันต้องมีหมดมุกแน่นอนนะครับ เพราะว่าวนไปวนมาไม่กี่อย่างหรอก แล้วหลังๆมันก็จะน่าเบื่อนะครับ ของผมเนี่ยผมคิดว่าถ้าผมโฟกัสเฉพาะอย่างนะ มันก็ดีนะ มันรู้สึกว่าเราโดดเด่นด้านนั้นด้านเดียวนะครับ แต่ว่านะครับผมคิดว่าถ้าผมจะอยู่แบบนี้เนี่ยนะครับ เอาความสนใจหลักๆของผมมาดีกว่า เสร็จแล้วผมก็มารวบรวมนะครับ เป็นธีมของผมเรื่องของการหาเงินออนไลน์นะครับ ซึ่งผมเห็นหลายๆคนที่ตอนแรกโฟกัส YouTube เนาะ ตอนหลังก็พยายามผันตัวมาทำเป็นคลิปสั้นนะครับ คือ TikTok มันมาแรงไงเขาก็ต้องปรับตัวเนาะเขาจะมาทำแต่ YouTube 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 ไม่ได้เนาะเขาก็ต้องปรับตัวนะว่า เฮ้ย เราไม่ใช่เซียน YouTube แล้วนะ เราก็ต้องเป็นแบบ Creator นะครับ เราจะโฟกัสให้มันกว้างขึ้น แล้วก็มาในเรื่องของการทำคลิปสั้นทุกแพลตฟอร์มอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ